กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าบายุนะคะ ตอนที่สี่ตอนจบแล้วนะคะ เรื่องเมียจำเป็นของซาตาน ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ หนึ่งอาทิตย์เต็มๆที่พันธิราออกจากบ้านไปเที่ยวผับทุกวัน ทำเหมือนต้องการประชดใครสักคน ไม่สิแก แกไม่ได้เป็นอะไรกับเขาจริงๆสักหน่อย เราก็แค่เมียจำเป็นที่เขาแต่งงานด้วยเพื่อกลบเกลื่อนบางสิ่งบางอย่างเท่านั้น เตือนตัวเองเอาไว้สิไอ้พัน ถึงพันธิราจะพยายามบอกตัวเองแบบนั้น แต่ในความเป็นจริงก็คือ เธอตกหลุมรักชายหนุ่มเข้าเต็มเป่าไปแล้ว หญิงสาวนั่งดื่มคนเดียวแบบเศร้าๆ ทางด้านพีสยุทธเองตัวเขามัวแต่ต้องดูแลน้องสาวเพียงคนเดียวที่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลห้องพิเศษ ตลอดเวลาสองเดือนที่ผ่านมาเขาต้องเหนื่อยอย่างหนัก เพราะน้องสาวเพียงคนเดียวของเขาโดนแฟนหนุ่มนอกใจ แถมยังซ้อมเกือบปางตาย ด้วยเหตุที่ว่าไอ้แมงดาตัวนั้นมันติดการพนันอย่างหนัก และขอเงินน้องสาวพิสยุทธไม่ได้ จึงโมโห และลงมือทำร้ายน้องสาวของเขา กว่าที่เขาจะได้ตัวมันมารับผิดชอบในสิ่งที่มันทำกับน้องสาวของเขา ก็เล่นเอาเขาแทบไม่มีเวลาพูดคุยกับใคร อาการของน้องสาวพีสยุทธเหมือนกับคนหลอน กลัวไปหมด กลัวว่าใครจะมาทำร้าย มีแต่เขาเพียงคนเดียวที่สามารถเข้าใกล้ได้ จนถึงวันนี้ก็ผ่านมาสองเดือนแล้ว อาการของน้องสาวเขาก็ดีขึ้นมาก เขาจึงมีเวลาเป็นตัวของตัวเอง และกลับมาบ้านเร็ว เที่ยงคืนของวัน พันธิราไปเที่ยวนอกบ้านกลับมา ในขณะที่ชายหนุ่ม รออยู่อย่างโมโห ทันทีที่หญิงสาวเข้ามาในห้อง เธอไปไหนมา นี่เมากลับมาด้วยเหรอ เขาถามเสียงเข้ม แต่พันธิราไม่ยีระต่ออารมณ์ขัดเคืองใจของสามีแค่ในนาม เธอกลับทำตาหวานฉ่ำยั่วยวนเขา ก็เห็นอยู่แล้วนี่คะว่าฉันเมา เอ้ย ไม่ได้เมาสักหน่อย หญิงสาวพูดพลางเดินไปทิ้งตัวนอนลงบนที่นอนนุ่ม เธอนี่มันร่านมากนักนะพันธิรา เขาเค้นเสียงพูดก่อนจะเดินเข้าไปกระชากแขนทั้งสองข้างของหญิงสาวให้ลุกขึ้นมานั่ง ฉันเจ็บนะคุณพีม อย่ามาทำรุนแรงกับฉันแบบนี้ ฉันไม่ชอบ เจ็บเหรอ คุณเจ็บมันเทียบไม่ได้กับที่ผมเจ็บหรอก คุณรู้ไหม ทุกวันนี้คนตราหน้าผมว่าเมียนอกใจ ร่านตัณหา ไม่รู้จักพอ ทั้งที่มีสามีอยู่แล้ว เขาพูดใส่หญิงสาวเสียงดัง ฉันน่ะเหรอ ร่านตัณหา <laughs> แต่มันคงจะไม่แปลกเท่ากับคนวิปริตผิดเพศอย่างคุณ นาทีนี้ต่างคนก็ต่างน้อยใจ ต่างคนก็ต่างโมโห ทั้งสองจึงสาดอารมณ์เข้าหากัน พีสยุทธกลับเข้ามาหากระชากร่างหญิงสาวให้ลุกขึ้น จนพันธิราร้องโอยด้วยความเจ็บ ปากดีนักนะ ผู้หญิงมากๆอย่างเธอ ดีแค่ไหนแล้วที่ฉันฉุดขึ้นมาจากการเป็นเด็กเสีย ให้มีหน้ามีตาในสังคม คุณพิมพ์ ฉันไม่ได้ขอร้องให้คุณมาแต่งงานกับฉันสักหน่อย แต่เป็นคุณต่างหากที่มายื่นข้อเสนอให้ฉันเอง และอีกอย่าง ฉันเป็นเมียคุณแค่ในนาม ดังนั้นฉันจะทำอะไรก็ได้ เหมือนที่คุณก็ออกไปหาคู่ขาของคุณประจำไง พันธิรา ดวงตาของเขาวาวโรจน์ ถ้าอย่างนั้นผมจะแสดงสิทธิ์ความเป็นสามีอย่างถูกต้องให้คุณดู เขากระชากชุดสวยของหญิงสาวและเหวี่ยงมันทิ้งอย่างไม่ใยดี ว้าย คุณพิมพ์ หญิงสาวไม่ทันตั้งตัว รีบยื่นมือขึ้นมาปิดของสงวนทั้งบนและล่าง เขาหัวเราะ สายตาสำรวจเรืองร่างของภรรยาอย่างดูแคลน แถมตะลึงไปในเวลาเดียวกัน <laughs> จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อยากแตะต้องร่างกายของผู้หญิงอย่างคุณสักเท่าไหร่หรอกนะ เพราะมันสกปรก ไม่เหมาะกับมือของผม แต่ไอ้คำที่คุณด่าผม คำก็เกสองคำก็ตุ๊ด ผมแค่อยากจะทำให้คุณรู้ว่า ผมเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ และสามารถให้ความสุขคุณได้ อย่างที่ผู้ชายคนอื่นๆเคยทำกับคุณ อย่านะ คุณจะบ้าเหรอ อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ ฉันเกลียดคุณ หญิงสาวตะโกนออกไป ทั้งหวาดกลัวและเขินอายกับการไม่มีอะไรห่อหุ้มกาย ชายหนุ่มย่างสามขุมเข้าไปหากายหญิงสาวติดๆ พลางถอดเสื้อผ้าออกทีละชิ้น ในขณะที่พันธิราขยับร่างกายกรูดถอยกรูด และสะดุดเข้ากับเตียงจนหงายท้อง เขาโถมร่างเข้าทาบทับกายหญิงสาวไว้ทันที กล้ามเนื้อของชายหนุ่มแน่น หน้าท้องเต็มไปด้วยซิกแพค แผงอกนั้นแข็งแกร่ง สมบุรุษเพศ มันยิ่งทำให้พันธิราอดร้อนวูบวาบในกายอย่างบอกไม่ถูก ริมฝีปากร้อนของเขาบดลงมาจุมพิตกลีบปากบางที่มีกลิ่นแอลกอฮอล์อย่างดุเดือด หญิงสาวดิ้นรนผลักไสเขาเท่าที่เรี่ยวแรงของหล่อนจะเอื้ออำนวย ไปไปมามาร่างของกายของพันธิราก็ตอบสนองเข้าไปโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัว มือสองข้างยกขึ้นไปโอบรอบลำคอแกร่งตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ ที่รู้ๆคือสมองของเธอตอนนี้ปรารถนาให้เขาพาเธอไปในที่ที่เธอก็ไม่เคยไป ที่ไหนสักแห่ง เสียงครางของหญิงสาวกระเซาใจแทบจะขาดร้อนๆ เมื่อหญิงสาวพร้อมเขาก็พร้อม ชายหนุ่มจึงประสานร่างเป็นหนึ่งเดียวกัน นี่ นี่เธอยังบริสุทธิ์ เขาเข้าใจผิดไปทุกอย่าง เธอยังไม่เคยผ่านมือชายใด พัน ผมขอโทษ เขาถอนริมฝีปากออกมาและเอ่ยขอโทษ นาทีนี้สิ่งที่พันธิราต้องการมากที่สุด คือการให้เขาพาเธอไปยังวิมานสีชมพู เขาค่อยๆนำพาหญิงสาวไปสู่ความหฤหรรษ์ จนในที่สุดทั้งสองก็พากันไปถึงวิมานสีชมพู เขาจูบเบาๆที่ขมับหญิงสาวและถอนตัวเองออกมา พายุอารมณ์ผ่านพ้นไป ชายหนุ่มนอนแผ่ราและพลอยหลับไปแล้วเหลือทิ้งไว้แต่พันธิราที่กำลังสับสนในตัวของชายหนุ่ม สรุปว่าเขาเป็นเกย์หรือไม่ได้เป็นกันแน่ แต่สิ่งที่เขาปฏิบัติต่อเธอที่ผ่านมาเมื่อครู่มันทำให้พันธิรามีความสุขมาก หญิงสาวคิดไปคิดมาก็เผลอหลับไปในอ้อมกอดของสามี เช้าวันรุ่งขึ้น ชายหนุ่มตื่นขึ้นมาก่อนแล้วและนอนจ้องหน้าภรรยา เมื่อคืนเธอหวานไปทั้งตัว เวลาเธอหลับช่างน่ารักเสียจริง ช่างต่างจากเวลาที่ไม่หลับ หล่อนชอบเถียงชอดชอด เขาก้มลงจูบกลีบปากนุ่มขาแรกตั้งใจแค่จูบเบาๆแต่ไปไปมาๆเขากลับอดใจไม่ไหว ออกแรงบดขยี้และสอดลิ้นเข้าไปควานหาความหอมหวานในโพรงปากหญิงสาว พันธิลาลืมตาขึ้นมามองเขาตาปริบๆก่อนจะยกมือขึ้นมาดันอกเขาให้ออกห่าง ปล่อยนะคะ แก้มเนือนเป็นสีแดงเรื่อ รีบตื่นทำไมครับ เช้าเช้าแบบนี้นอนต่อกันเถอะ เขากอดหญิงสาวแน่นลมหายใจเป่ารดใบหน้าหญิงสาว ปล่อยฉันเถอะค่ะคุณพิมพ์ ทำไมต้องปล่อยด้วยล่ะ ไหนคุณบอกว่าไม่อยากแตะต้องตัวฉันยังไงล่ะคะ หล่อนทวนคำพูดเขาเมื่อคืน ผมขอโทษ จริงๆแล้วคุณ เหมือนผ้าขาวที่บริสุทธิ์และไม่มีที่ติ โธ่ ยกโทษให้ผมเถอะนะทูลหัว ชายหนุ่มกอดรัดภรรยาเข้ามาแนบชิดอกแกร่ง กลิ่นกายสาวคุกรุ่นขึ้นมาอีก พี่สยุทธเห็นภรรยาเงียบ จึงก้มลงจุมพิตอย่างดูดดื่ม ครั้งแรกเมื่อคืน เธออาจจะยังมึนมึนเมา และทำไปเพราะเมาเป็นเหตุ แต่ครั้งนี้มันเป็นไปเพราะความเต็มใจของพันธิรา ร่างกายของเธอตอบรับเขาเป็นอย่างดี ไม่ว่าเขาจะพาเธอไปหนแห่งใดเธอก็เต็มใจ เขาช่างชำนาญและช่ำชอง ชายหนุ่มปรนเปรอความสุขสมให้กับหญิงสาว อย่างที่ไม่เคยพบผ่านมาก่อน จะมีใครรู้บ้างว่า ดาวยั่วอย่างพันธิรา ที่ขึ้นปกทำให้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่คลั่งไคล้ จริงๆแล้ว เธอไม่เคยผ่านมือชายใดมาก่อน บทรักรอบสองในตอนเช้าจบลงเกือบสิบโมงเช้า ท่ามกลางเสียงหอบของลมหายใจของคนทั้งสอง ครานี้เป็นหญิงสาวที่ซบอยู่บนตัวของชายหนุ่ม ขณะที่กำลังนอนกอดกันอย่างแนบแน่น กริ๊ง กริ๊ง เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นขัดจังหวะ ทำให้ชายหนุ่มต้องพลิกตัวหญิงสาวลงด้านล่าง ก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์มารับ อะไรนะ ครับ ผมจะรีบไป เดี๋ยวนี้เลยครับ เขาตอบเสียงร้อนรน และถอนตัวเองออกมา ก่อนจะกระโดดลงเตียงไป โดยไม่บอกหญิงสาวอะไรสักคำ เขาทำเหมือนหล่อนไม่มีค่า พอปลดปล่อยเสร็จก็ไม่สนใจหล่อนอีกแล้ว พีสยุทธหายไปทั้งวันทั้งคืน เขาคงไปปลอบใจคู่ค้าของเขา คงกำลังปลอบใจกันอยู่ พันธิราคิดอะไรไม่ออก หญิงสาวเสียใจมาก จึงโทรหาเพื่อนสาวทั้งสองคน ฮัลโหล ว่ายังไงยะ ตั้งแต่แต่งงานแต่งการก็หายหัวไปเลยนะ <laughs> แทนที่จะเป็นเสียงตอบรับเพื่อนอย่างมีความสุข แต่กลับเป็นเสียงร้องไห้ตอบกลับไป วันนี้แกว่างหรือเปล่า ฉันอยากดื่ม เฮ้ย แกเป็นอะไรหรือเปล่า เสียงแบบหมดอะไรตายอยากมาก ไม่รู้สิ แต่เบื่อเบื่อเหงาเหงา อย่างแกเนี่ยนะเหงา เบื่อ ทำไมยะ แกเป็นอะไรหรือเปล่า แกอย่าเพิ่งมาถามตอนนี้ได้ไหม มาจะมาไหม เจอกันที่เดิม เออเออเออ เมื่ออับสรและปุณวีมาถึง เป็นอะไรเล่ามาสิ แล้วสามีพระเอกหล่อของแกไปไหนล่ะ คำถามของเพื่อนรักทำให้พันพันธิรา ยกดื่มรวดเดียวหมดแก้ว เฮ้ย ใจเย็นๆ ผัวแกไปไหนวะ ปุณวีถามย้ำอีกรอบ จะถามหาเขาทำไม เขาก็ไปหาคู่ขาเขานะสิ เฮ้ย สรุปเขาเป็นเกย์จริงๆหรอ ใช่ ฉันจะหย่ากับเขา หญิงสาวพูดพลางยกแก้วขึ้นดื่มจนหมด ฉันว่าแกใจเย็นๆก่อนดีกว่านะไอ้พัน แกจะให้ฉันใจเย็นยังไงไหว แกรู้ไหม เขานอนกับฉันอยู่ดีๆ พอมีเสียงโทรศัพท์เข้ามาจากคู่ขาของเขา เขาก็ผละจากฉัน แต่งตัวออกไปหาคู่ขาเขาทันที แบบนี้พวกแกจะให้ฉันคิดยังไง เฮ้ย ฟังแล้วกลุ้มแทนแกเลยว่ะไอ้พัน ผัวแกเป็นเกย์ประเภทไหนวะ ระเบิดโพงเสร็จ ไประเบิดถ้ำต่อ ฉันละงงจริงๆ สงสัยจะได้หมดถ้าสดชื่นละมั้งฉันว่า อับสรต่อ เออว่ะ ถ้าเป็นแบบที่ไอ้สอนพูด แกจะไหวเหรอไอ้พัน ฉันจะไม่ทน ฉันจะหย่า เป็นหนึ่งอาทิตย์เต็มๆที่พีสยุทธไม่กลับมาบ้านเลย และทันทีที่กลับมาถึงบ้าน บ้านก็เต็มไปด้วยขวดเหล้า และเพื่อนของพันธิราอีกสองคน ซึ่งกำลังนั่งมองเพื่อนสาวที่เพิ่งจะหลับไป สวัสดีค่ะ คุณพีม คุณมาก็ดีแล้ว มาช่วยดูแลยายพันต่อเลยค่ะ พวกเราขอตัวกลับก่อนนะคะ พีสยุทธยิ้มและพยักหน้า เมื่อเพื่อนของภรรยากลับไปแล้ว เขาจึงอุ้มตัวภรรยาขึ้นไปบนห้อง และจัดการเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้หล่อน <laughs> คุณใจร้ายกับฉันมากนะคุณพีม คุณแต่งงานกับฉัน แต่คุณก็ไม่เคยใส่ใจฉันเลย คุณมันเป็นผู้ชายที่แย่ที่สุด ฉันรักคุณ ได้ยินไหม ฉันรักคุณ คำสารภาพจากภรรยาทำให้ชายหนุ่มตื้นตันหัวใจ และหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง เขาเข้าไปอาบน้ำเปลี่ยนชุด และออกมานอนกอดภรรยาด้วยความรัก เช้าวันรุ่งขึ้น พันธิราตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เธอกระพริบตาพริบๆและมองมือที่กำลังกอดเธออยู่ คุณพิมพ์ แค่นั้นแหละ หล่อนรีบจับมือเขาออกจากตัวโดยไว จนทำให้ชายหนุ่มตื่น และคว้าร่างของหญิงสาวเอาไว้ทัน จะไปไหน นอนต่อกันสักนิดเถอะยังเช้าอยู่เลย เชิญคุณนอนต่อไปคนเดียวเถอะค่ะ หรือไม่ก็ตื่นไปอาบน้ำ เราจะไปอำเภอกัน ไปอำเภอ ไปทำไมครับ ถามได้ ก็ไปหย่ากันนะสิ ผมทำอะไร คุณถึงต้องหย่ากับผม ก็ฉันไม่อยากใช้ผัวร่วมกับใคร หย่าให้จบจบ คุณจะได้ไปหาคู่ขาของคุณได้ตามสบายใจ อ๋อ ที่แท้คุณก็หึงผมนี่เอง ก็ใช่นะสิ เออ ใช่ที่ไหน ฉันแค่ไม่อยากอยู่ ขวางทางรักของคุณ ชายหนุ่มอมยิ้ม และก้มลงหอมแก้มภรรยาซ้ายทีขวาที พันธิราหลบการหอมแก้มของเขาพัลวัน ปล่อยฉันนะคุณพีม ปล่อย โธ่ พัน ฟังผมก่อนนะ ไม่ ฉันไม่อยากฟังคำแก้ตัวของคุณ ก็ได้ก็ได้ครับ ถ้าคุณฟังผมจนจบ ผมจะยอมปล่อยคุณไปแต่โดยดี แถมจะไปหย่าตามที่คุณต้องการด้วยเลยอ้าว หญิงสาวดุดหยุดดิ้นลงทันที ชายหนุ่มจึงเอ่ยเล่าให้หญิงสาวฟัง ตั้งแต่ต้นจมจนจบ เมื่อพันธิราได้ฟัง ก็ถึงบางอ้อเลยทันที แล้วแบบนี้ คุณยังจะทิ้งผมไป และหย่ากับผมอีกไหม ผมอยากจะบอกคุณว่าผมรักคุณนะครับ แล้วคุณล่ะ รักผมบ้างไหม หญิงสาวหน้าแดง แต่ก็พยักหน้าตอบ อะไรนะ ผมไม่ได้ยิน พูดให้ดังๆ ให้ผมฟังหน่อยสิครับ เขากระเช้าเย้าแย่หญิงสาว ฉันก็รักคุณค่ะ สิ้นคำพูด พี่สยุทธก็ประกบจุมพิตภรรยาสาวอย่างหนักหน่วง เขาโหยหาเธอตลอดเวลาที่ห่างกัน และทั้งคู่ก็ต่างมอบความสุขให้ซึ่งกันและกัน ช่วงบ่ายของวัน ชายหนุ่มได้พาภรรยาคนสวยมาเยี่ยมน้องสาวเพียงคนเดียวของเขาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง พันธิราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าพี่สยุทธมีน้องสาว จนเมื่อเขาเล่าให้ฟัง สภาพของน้องสาวเขาตอนนี้ที่พันธิราเห็นก็คือ ดูภายนอกเพียงผิวเผินก็เหมือนคนปกติ แต่จริงๆแล้ว คนแปลกหน้าเข้าใกล้ไม่ได้เลย ยิ่งเป็นผู้ชายด้วยแล้ว ยิ่งจะเกิดอาการผวา เรื่องนี้เขาปิดเป็นความลับ เพราะไม่อยากให้เป็นข่าว ที่สำคัญเขาไม่อยากให้พ่อกับแม่เขาไม่สบายใจเกี่ยวกับน้องสาว พันธิราเข้าใจทุกอย่างในตัวของสามี และถึงใครจะมองว่าเขาเป็นเกย์ แต่เธอรู้ดีว่าสามีของเธอไม่ใช่ และไม่แน่เร็วๆนี้ทั้งสองอาจจะมีโซ่ทองคล้องใจ ออกมาช่วยเป็นตัวยืนยันว่า พีสยุทธเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรนะหรือคะ ก็เพราะว่าสามีของเธอขยันทำการบ้านไม่เว้นสักวัน แล้วแบบนี้จะไม่ให้เธอมั่นใจได้ยังไงล่ะว่า เจ้าตัวน้อยจะมาเกิดในไม่ช้านี้ หนึ่งปีผ่านไป คุณพีมคะ ตะพูร้องใหญ่แล้วค่ะ ชงนมเร็วๆหน่อยสิคะ ครับ ที่รักครับ คุณพีมคะ ลูกอึเหม็นจังเลยค่ะ เปลี่ยนแพมเพิร์สให้ลูกที ครับ คุณภรรยาสุดสวยครับ ว่ายังไงฮึ ตาภู คนเก่งของพ่อ ชายหนุ่มพูดหยอกล้อกับลูกชาย ในที่สุด พีสยุทธก็สามารถลบคำครหา คำนินทาต่างๆออกไปจนหมด ตอนนี้เขามีความสุขมาก ตอนนี้มีลูกชายแล้วหนึ่งคน และคนที่สองกำลังอยู่ในท้องภรรยาสุดสวย เขาสัญญาว่าเขาจะดูแลครอบครัวของเขาให้ดีที่สุด จบบริบูรณ์แล้วนะคะเรื่องเมียจำเป็นของซาตาน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะ โควิดก็ถือว่าระบาดหนักเลยนะคะ เสียชีวิต สิบห้า ราย นี่มาสองวันติดแล้ว แล้วก็ติดอีกเพียบนะคะ โคม่าก็นับพันนะคะ ตอนนี้แอดคิดว่าเราน่าจะคิดว่าเราติดไว้ก่อนนะคะ เราจะได้ป้องกันแล้วก็เอ่อไม่ต้องแบบว่าไปอยู่ใกล้คนอื่นนะคะ ใส่แมสแล้วก็ล้างมือ สำหรับนิยายก็สนุกบ้างไม่สนุกบ้างนะคะ อันนี้นั่งเขียนเองก็เนาะ <laughs> มันก็อาจจะช้าหน่อยแล้วกันนะคะ ฝนตกนี่ก็เสียงแหบๆนะคะ เจ็บ เจ็บคอแหละ ดูออก <laughs> ดูออกอะไรละเจ็บคอจริงๆ ตอนนี้เจ็บคอนะคะ แล้วก็ฝนมันตกเนาะ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะคะ สวัสดีค่ะ